สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็จะมาวาดตัวอวยของผมเองนะครับ <laughs> จากเรื่องเกิดใหม่เป็นลูกอดัมนะครับอ่าเฮ้ยลูกโอชินะครับ <laughs> นั่นก็คือคุโรคาวะอากาเนะจังนั่นเองอ่าเรามาวาดความน่ารักของอากาเนะจังกันดีกว่านะครับอ่ามาถึงเราก็วาดเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกนะครับแนวนอนคือเส้นตา จากนั้นเราก็วาดขึ้นโครงครับนี่ก็เป็นแก้มนะครับแก้มซ้ายแก้มขวานะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ลากขึ้นไปเลยครับ นี่มันก็จะกลายเป็นคางแหลมๆนะครับอ่า ในที่นี้นี่ผมก็จะวาดเอียงไปทางซ้ายมือเราเล็กน้อยนะครับอ่าทางด้านขวาเราก็ด้านขวามือเราก็จะมีเส้นที่เป็นตัดกับหูนะครับนี่มันจะได้รู้ว่าเราหันด้านข้างนะครับนี่แล้วนี่คือกรอบตานะครับก็ ตาของอากาเนะจังก็จะโตๆประมาณหนึ่งนะครับอ่าไม่ไม่ใหญ่มากอ่าผมก็จะประมาณนี้พอครับ นี่ นี่คือขอบตานะครับแล้วก็วาดไปเลยครับขอบตาโค้งๆแค่วาดขอบตาผมก็รู้ถึงความน่ารักแล้วนะครับ <laughs> นี่ ความรู้สึกตอนนี้นี่ผมมาแบบจัดเต็มเลยนะครับ <laughs> เพราะว่านี่คือตัวอวยของผมนั่นเองอ่านี่คือขอบตาล่างนะครับจากนั้นเราก็วาดลูกตาโตๆสวยๆนะครับแค่ขึ้นโครงผมก็ขนลุกแล้วว่ามันสวยจริงครับ <laughs> นี่นี่เติมแววตาไปครับอ่าใช้ได้ครับนี่ขอผมขอเหลาแก้มก่อนครับ อ่า นี่ผมอาจจะวาดได้ไม่ค่อยเหมือนนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีแบบอ่าสาวในฝันของผมไม่ผสมลงไปด้วยนะ <laughs> มันก็เลยอาจจะดูแบบอ่าเป็นสาวในสเปคผมสักนิดนึงนะครับอ่านิดนึงพอนะครับ <laughs> แล้วนี่คือปากนะครับนี่ปากยิ้มยิ้มนี่โอ้โหแค่หน้าตาก็หวานแล้วครับอ่า แล้วนี่คือเส้นหน้าผากนะครับถัดขึ้นไปก็คือเส้นโครงกะโหลกนะครับนี่นี่คือหัวของอากาเนะจังนะครับก็จะประมาณนี้จากนั้นเราก็ทำการวาดทรงผมด้านหน้าครับก็วาดจากตรงกลางขึ้นมาก่อนเลยนะครับแล้วค่อยๆไล่ไปด้านข้างนี่แล้วก็แหวกนิดนึงอ่าขีดขีดซอยๆไปเลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสนะครับ อ่าบางทีอาจจะซอยหนาก็ได้ครับพอหนาเสร็จแล้วค่อยมาซอยบางๆถี่ๆอ่านี่ผมก็ค่อยๆซอยนะครับอ่านี่แบบนี้ครับ ทรงผมของอาอากาเนะจังก็จะเป็นแบบทรงสั้นๆวาดง่ายๆเลยนะครับอ่าเพราะว่าถ้ายิ่งทรงผมยาวมันก็จะยิ่งแบบเลี้ยวเป็นงูแล้วมันวาดลำบากนะครับ เวลามันพิ้วนี่มันอาจจะยากแต่ว่าอากาเนะจังนี่จะวาดง่ายนะเพราะว่าทรงผมเป็นทรงสั้นๆนะบ๊อบสั้นๆนี่นี่คือโครงของผมนะครับ อ่าก็ลากให้มันอยู่เหนือกับเส้นกะโหลกนะเพราะว่าผมจะได้ไม่ติดหนังหัวนะครับ <laughs> หัวเราก็จะได้ไม่เบี้ยวนะครับนี่ไม่บูดบูดเบี้ยวเบี้ยวนี่ก็โค้งๆบายนี่ตัดเป็นเส้นซอยๆแล้วอันนี้คือแล้วแต่เราเลยนะครับอ่าส่วนที่ผมขีดขีดนี่คือผมขีดมั่วเลยนะครับ นี่นี่ก็ให้มันพิ้วไปพิ้วมานะครับ ถึงจะสั้นเราก็พิ้วได้นะครับ นี่เนี่ยขีดเป็นเส้นๆริ้วๆเลย แล้วแต่เราจะแต่งนะครับ อ่า นี่ผมเพิ่มหน่อยครับ อะไรที่รู้สึกว่าเออผมมันน้อยก็เพิ่มได้นะครับ นี่ซอยๆไป เอแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมยิ่งมั่วมันก็ยิ่งดูทรงผมแบบสลวยครับ ผมพูดไม่ถูกเลยนะครับ <laughs> พอหลังจากผมจับทริคการการลากเส้นแบบนี้ได้ก็คือผมนี่ซอยมั่วเลยนะครับ แต่ก่อนนี่คือคิดพยายามจะเรียงระเบียบสวยๆนะ ยิ่งเรียงมันยิ่งไม่สวยนะครับ นี่พอมั่วแล้วมันมันฟินเลยนะครับ มันแบบมันพลิ้วแบบเขาเรียกว่าพลิ้วโต้ลมพลิ้วไหวแบบธรรมชาตินะครับ <laughs> นี่ครับผมยิ่งลากมั่วมันก็ยิ่งดูสวยครับนี่ผมก็เติมเติมไปเลยครับนี่โอ้โหออกมานี่น่ารักอ่ะ อือนี่มันต้องอย่างนี้ครับ <laughs> เห็นไหมครับการความสวยเนี่ยมันอยู่แต่อ่าอยู่กับจินตนาการความสนุกในการวาดของเรานะว่าเราจะแต่งยังไงก็แล้วแต่เราเลยนะก็ค่อยเสริมไปทีละนิดทีละหน่อยเดี๋ยวมันก็ดูแบบเวอร์วังอลังการของมันเองครับ อ่าแล้วนี่คือเส้นไหปลาร้าครับแล้วหลังจากนี้ก็คือก้อนเต้าหู้นะครับสี่เหลี่ยมก้อนเต้าหู้อ้าวลากเป็นแนวตั้งนะครับเส้นล่างสุดคือเส้นสะโพกนะครับตรงกลางคือเส้นเอวแล้วนี่คือกางเกงในนะครับแล้วนี่ก็คือเส้นหน้าอก อ่าแล้วนี่ก็วาดหน้าอกกลมๆสองลูกนะครับนี่บึ้มๆนิดนึงนะครับตามสไตล์ผมนะครับ <laughs> แล้วนี่คือขานะครับอ่าขาท่อนบนแล้วตรงนี้คือหัวเข่าอ่าเป็นเส้นหัวเข่านี่คือขาท่อนบนแล้วก็หัวเข่านะครับแล้วก็ล่างมาเป็นขาท่อนล่างนี่ไขว้กันแบบนี้เลย อ่าแล้วนี่มืออีกข้างหนึ่งนะครับ แขนท่อนบนอ่าไอตัดเส้นนั้นก็คือหัวไหล่นะครับไอข้อศอกนะครับแล้วนี่มืออ่านี่ แล้วตรงนี้ก็คือมือนะครับ อ่าผมก็จะวาดมือตรงนี้ เวลาเราจะวาดให้มือมันทำท่าอะไรเราก็วาดมือก่อนนะครับจะง่ายกว่า นี่ผมก็จะวาดมืออย่างนี้ครับนี่คือนิ้วนะครับอ่านิ้วก้อยนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วชี้ครับนี่วาดไป ผมก็เป็นคนที่วาดนิ้วมือไม่ค่อยสวยนะครับฉะนั้นก็แค่ล่างๆไปก่อนนะครับอ่าผิดถูกยังยังช่างมันนะครับขอให้เรารู้ว่านิ้วโป้งอยู่ตรงฝั่งไหนก็โอเคแล้วนะครับ <laughs> ให้นิ้วโป้งมันอยู่ถูกฝั่งผมก็ถือว่าวาดนิ้วได้สมบูรณ์แล้ว อ่าแล้วนี่คือแขนท่อนล่างนะครับจัดไม้นี่แค่นี้ก็เชื่อมกันนะครับเป็นข้อศอกแล้วนี่ก็คืออนาโตมีอนาถานะครับอ่าถ้าสามารถเพื่อนๆสามารถร่างโครงแบบนี้ได้นะครับการวาดต่อจากนี้ไปก็คือไม่ยากเลยนะครับแล้วเราก็แค่วาดสเก็ตเติมรายละเอียดเติมเสื้อผ้าลงไปให้มันภาพมันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับแค่นี้ก็คือจะมีสัดส่วนที่ค่อนข้างจะดูดีแล้วก็ไม่ออกจากกรอบนะครับอ่าเนี่ยมันเป็นการวาดกรอบคร่าวๆให้เราเห็นชัดๆนะครับ นี่แล้วนี่คือไหปลาร้านะครับนี่ค่อยๆเติมไปแล้วนี่คือเสื้อผ้านะครับหลังจากนี้เราก็แค่เติมชุดนะครับ อ่าชุดของอากาเนะจังชุดนี้ก็บอกได้เลยว่าก็ไม่มีอะไรยุ่งยุ่งยากเลยนะครับอ่านี่นี่คือตรงอ่า ตรงคอนะครับอ่าเป็นที่รัดคอ อ่า แล้วตรงนี้ก็เป็นหน้าอกตุมๆครับอ่าเสื้อของอาเนะกากาเนะจังก็จะเป็นแบบอ่าเสื้อชีฟองนะครับอ่า เป็นเสื้อที่แบบ อ่าข้างนอกก็เป็นชุดชุดกระโปรงเป็นเดรสยาวๆนะครับ ส่วนข้างในก็จะเป็นแบบใสๆนะครับอ่าผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ <laughs> แต่ใส่แล้วโชว์โชว์ผิวขาวๆของอากาเนะจังนะครับ ซึ่งดูแล้วซีดเลยครับว่าน่ารักโคตรๆ <laughs> นี่ นี่คือช่วงเอวนะครับอ่าเราก็เติมช่วงเอวเติมรอยยับไปนะครับนี่ เวลาเราวาดรอยยับมันก็แล้วแต่จินตนาการกับประสบการณ์นะครับอ่าว่าอยากจะให้มันยับแบบไหนแล้วดูสวยนะครับ แล้วนี่คือกระโปรงนะครับ กระโปรงยาวเลยนี่ ผมก็ล่างล่างขีดมาก่อนนะครับ วาดให้มันพลิ้วๆนิดนึงนี่แล้วผมก็ลากให้มันแบบอ่ามาจับที่กระโปรงนะครับ อ่า นี่คือแขนท่อนบนนะครับ นี่ไอช่วงตรงนี้มาถึงตรงเส้นนี้ก็จะเป็นข้อศอกอ่าแล้วก็ลากแขนท่อนล่างมา แล้วนี่คือข้อมือ อ่าตรงนี้คือนิ้วโป้งนะครับ เห็นไหมครับเราผมก็วาดตามโครงนะครับ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อโครงที่เราร่างมั่วๆนะ <laughs> มันแค่ร่างไว้เป็น guideline นะครับอ่าเป็นไกด์ไว้เฉยๆแบบบางๆนะครับ ส่วนที่เหลือนี่ผมก็แค่มาเติมนะครับอ่ามาเติมให้มันมีรายละเอียด detail ที่มันดู smooth ขึ้นนะครับ อาอาจจะ smooth ไม่มากนะครับ แต่ก็ยังดีกว่าร่างมั่วๆเมื่อกี้ครับ <laughs> อ่าแล้วตัวนี้คือเสื้อแบบอ่าชุดแบบชีฟองนะครับนี่มันจะเป็นใสๆอย่างนี้นะครับ นี่ตรงข้อมือแบบนี้เลย นี่แล้วก็ยับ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 เนี่ยเติมลงมาแล้วนี่ยิ่งง่ายเลยนะครับอ่าไม่มีรายละเอียดอะไรมากมาย นี่ข้อมือนะครับ อ่านี่ก็คือผ้าใสนะครับ ตรงนี้อ่าแล้วก็เติมรอยยับไปแล้วแต่นะครับนี่ ประมาณนี้เลย โอเค เนี่ยก็ค่อยเกาไปเรื่อยๆนะครับ อ่า น่ารักโคตร <laughs> ต่อไปก็เป็นช่วงกระโปรงนะครับ กระโปรงเราก็ทำการวาดรอยยับนะครับ นี่รอยผิวรอย อ่า เนี่ยรอยผิวรอยปิวโต้ลม อ่า นี่ประมาณนี้ ก็ผมก็เดาๆเอานะครับ <laughs> เออ ประมาณนี้ โอเค ลากไปครับ อันนี้คือแล้วแต่เราแล้วอยากจะให้ผิวมากผิวน้อยนะครับ ผมก็ประมาณนี้พอ อ่า แต่ผมไม่ค่อยจะถูกใจกระโปรงยาวเท่าไหร่นะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าชอบกระโปรงสั้นนะ เพราะเวลาผมต้องไประบายสีนี่คือบอกได้เลยว่ามีอ้วกนะ เพราะว่ามันเมื่อยแน่นอน <laughs> โอ้โหแบบคิดแล้วก็สยองเหมือนกันนะเวลาระบายสีเนี่ย อ่าแล้วนี่คือตรงซับในข้างในนะครับ ในกระโปรงเป็นจะเป็นกระโปรงใสๆนะครับ อ่า นี่ก็ก็มั่วๆไปนะครับ เป็นรอยพับรอยยับไป นี่ให้มันพิ้วๆดูเหมือนพิ้วนะครับ อ่า นี่คือข้างในครับ อ่า แล้วจากนั้นก็เติมขา นี่หัวเข่านะครับ แค่นี้เองครับ อือหือ เราก็ได้อากาเนะแบบสมบูรณ์ตัวเกือบเต็มนะครับ <laughs> นี่ ก็น่ารักอยู่นะเนี่ย <laughs> อากาเนะจังผิวสวยด้วยสีผิว สี่ศูนย์แปด ผิวจะนุ่มอ่อนละทวยเด้งดึงด้วยสีทราย สี่ศูนย์หนึ่ง ทับอีก layer ไล่เฉดเงาสีส้ม สี่ศูนย์หก ให้มีมิติ ทับด้วยชมพู หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนังครีมทาผิวเกรด A ไล่เฉดไฮไลท์สีเขียวเสียวจริง สองศูนย์หก ให้มีเสน่ห์เว้นแสงขาวฟรุ้งฟริ้งแบบง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะ แล้วละเลงสีน้ำเงิน สามศูนย์เจ็ด ให้ผมสลวยสวยเก๋ ใช้สีโคตรน้ำเงิน สามศูนย์หก ย้อมทั้งหัวเหมือนใช้ซันซิลแววตาอากาเนะจังสง่างามด้วยสีเขียว สองศูนย์หก น้ำเงิน สามศูนย์เจ็ด และสีดำทาเล็บงามด้วยนีออนชมพู ชีฟองสวยใสด้วยสีม่วง เจ็ดศูนย์ห้า แบบโคตรบาง แล้วไล่เฉดเงาให้มืดด้วยสีม่วง เจ็ดศูนย์ห้า อีกละลอก เว้นไฮไลท์ขาวให้เนียน อย่าเว้นเยอะเกินเหตุ เดี๋ยวคนอื่นจะจับได้ว่าเราประหยัดสีหรือเปล่าวะ แล้วรีบใช้สีน้ำเงิน สามศูนย์เจ็ด ระบายรองพื้นตามเจตจำนง ระบายให้สนุกสุดที่เมื่อยมือด้วยสีโคตรน้ำเงินเข้ม สามศูนย์หก ลงสีดำปิดท้ายให้โอชิสุดน่ารักสวยสง่า ว้าว อากาเนะจังน่ารักฟุดๆ
心に刻んだ重ね合う時確かめて時計の針に気づかれないように二人のペース合わせた季節を抱きしめてあなたと歩きたいきっとこの街から離れてもずっとこのままで思い出抱きしめてあなたのそばにいるよ。声を上げて笑い合えた短いあの日の夢。